เริ่มนะสวัสดีครับ วันนี้อะไร เราจะมาจากสวนคหปติรัตนะนะครับวันนี้เราจะมาทำที่ปลูกโกโก้โกโก้อันนี้เป็นโกโก้ของโกโก้ไทยนะต้นพันธุ์เราก็มาแสดงอุปกรณ์ก่อนแล้วกันมีอะไรบ้าง หนึ่งมีด สองพวก สามขี้ไส้เดือนสี่ อันนี้ ปุ๋ยรองพื้นอ่าปุ๋ยรองพื้น อ่า อันนี้อะไรเอ่ยแบบแบบใส่ไม้นี่คือไม้ไผ่ปักแล้วก็เดี๋ยวจะมีสแลนนะครับเริ่มเลยนี่ เริ่มเลย นี่แม่ไปดูนี่ไกลๆอันนี้เราหมักหลุมไว้ประมาณเดือนกว่านะครับอันนี้เดือนกว่าแล้วพอเราหมักหลุมปุ๊บมันก็จะมี พวกแมลงมาช่วย มาช่วยเราหลุมนี้ถามว่ามีอะไรอันนี้ผมจะขุดไว้แล้วก็หมักใส่ขี้วัวนะครับขี้วัวนม เนาะใส่ก้นหลุมแล้วก็จะมีปุ๋ยรองพื้น ใส่ไปด้วยนี่เห็นปุ๋ยรองพื้น เป็นกระขายเป็นเป็นปุ๋ยรองพื้นนะครับ ดินนี้ดีดีเนาะดินดีดินดำ แล้วเราก็ใส่ ขี้ไส้เดือนหนึ่งกรัม ปุ๋ยรองพื้นหนึ่งกรัม แล้วก็พรวน จริงข้างล่างมันมีมันมีมันมีขี้วัวอยู่เนี่ยเนี่ยขี้วัว เราเอาขี้วัวใส่ข้างล่างไว้ มีจุลินทรีย์ด้วยสีขาว ถ้าเราหมักนานมันก็จะมีจุลินทรีย์อยู่ใน ในข้างล่างนะครับ เนาะก็เสร็จแล้วเราก็ เอาโกโก้ต้นพันธุ์ อันนี้ก็บอกให้นวดรากก่อน แต่อันนี้ไม่ต้องนวดมากครับเพราะว่ารู้สึกก็ใช้แกบ นวดแล้ว กระเป๋อมันแตก <coughs> ผ่าเลย ง่ายดี จริงเราไม่ผ่าก็ได้นะแต่ว่า ไม่ผ่าถุงเนี่ยโอกาสเสี่ยงมัน ทำให้รากชำรุด เนาะ ทำให้รากชำรุด ก็ผ่าเลย แอนๆคราวนี้เราก็ต้องมาดูอีกว่าเอากรรไกรเนาะอย่างกรณีต้นเนี้ยบางต้นเนี่ยรากแก้วมันก็ไม่ยาวแต่บางอันนี้รากยาว พอรากยาวปุ๊บทำไงถ้าเกิดเราปลูกนี้ลงไปเนี่ยรากเขาจะขดเนาะเราก็ต้องทำการ ตัดราก ตัดรากแก้วเลย เนาะมันจะได้ไม่ขด ไม่งั้นมันจะขดที่ก้นหลุมครับ แล้วก็ปลูกไปเสร็จเรียบร้อย แค่นี้แหละจบแล้ว แวบ เราก็รดน้ำ เนาะ อันนี้หนึ่งหลุมครับเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็คุมฟาง คุมฟางกันความชื้น เราจะได้รดน้ำไม่ต้องรดน้ำทุกวันได้ เนาะอันนี้ก็อาจจะรดน้ำวันเว้นวันได้ครับอันนี้เราก็ใส่แบบนะถามว่าแบบไว้ทำอะไร พอดีเราหลุมเรามันเล็กอ่ะไอตัวเนี้ย ที่ทำสแลนมันเล็กเราก็เลยต้องทำแบบให้มันเพราะว่า สองไร่แรกปากแบบปากดูเอาอ่ะ มันไม่ค่อยตรงครับ ต้นไม่อยู่กลางเวลาเราคุมสแลนก็จะคุมลำบากเราก็เลย ทำแบบขึ้นมา อันนี้คิดแบบช่างนะเนี่ย แล้วก็ใส่แบบเข้าไป ครับ แบบแบบ ไม้นี่ก็ประมาณเมตรยี่สิบครับเมตรยี่สิบแล้วก็ปัก ปักประมาณเมตรหนึ่งไอ้ปักลงไปยี่สิบเซน เสร็จแล้ว แล้วเราก็ดึงแบบขึ้น เพื่อความรวดเร็วในการทำงานครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาสแลนดำมาใส่เนาะสแลนดำมาใส่มันก็จะเป็นแบบนี้ นะแม่อ่านมาอย่างนี้ เนาะเราก็สแลนดำมาใส่ครับ แล้วเราก็ใช้ลวดเย็บ แม่มันอย่างนี้นี่ เราก็ใช้ลวดเย็บเอา เย็บมัดอย่างเงี้ย จริงก็เอาเอาลวดเล็บเย็บนะเย็บตามเปาะ เดี๋ยวแม่ก็ได้รอแป๊บนึง
เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว
เดี๋ยวนี้เตรียมอุปกรณ์ไม่ค่อยพร้อมครับเนี่ยเราก็ใช้ลวด จากนี้เลย เวท ลวดนี้ไม่ค่อยดี
เกินเวลาแล้วนะ
เป็นเวลาเราแม่ไปลวดเอา เราเราก็ใช้ลวดมัดยังไง มัดไขว้เอาแล้วเราก็มัดไขว้เอา นี่เนาะไขว้เป็นอย่างเงี้ยแวบ ครับแค่นี้แหละเสร็จแล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยในการปลูกโกโก้ครับแล้วเราก็รดน้ำวันเว้นวันวันเว้นวันครับแค่นั้นแหละ เราก็รอการดูการเจริญเติบโตของมันครับ จบเรียบร้อยการปลูกโกโก้แอนแอน